ต่อมใต้สมองนะครับ ต่อมใต้สมองเนี่ยเป็นต่อมไร้ท่อขนาดเล็กที่มีขนาดเพียงแค่เม็ดถั่วเท่านั้นครับ บริเวณที่มันตั้งอยู่เนี่ยอยู่ประมาณอยู่ด้านใต้ของไฮโปทาลามัสครับ ส่วนหน้าที่ของมันก็คือควบคุมต่อมไร้ท่อในร่างกายทั้งหมดเลยครับ โรคที่สามารถเกิดขึ้นได้กับต่อมใต้สมองนะครับ ก็คือโรคที่เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของร่างกายครับ เช่นโรคแคระแกน จะเป็นโรคที่ทำให้เจริญเติบโตไม่ตามวัยครับ ก็คือช้ากว่านั่นแหละครับ แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งก็จะเป็นโรคยักษ์ ก็คือเจริญเติบโตสูงกว่าวัยครับ
ต่อมต่อไปนะคะ คือต่อมไพเนียลค่ะ ต่อมไพเนียลนะคะ เป็นต่อมเล็กๆที่อยู่บริเวณตรงนี้ค่ะ ซึ่งต่อมไพเนียลเนี่ยก็จะทำหน้าที่การยับยั้งเจริญเติบโตของต่อมเพศที่จะเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นนะคะ แต่เมื่อเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นแล้วเนี่ยก็อาจจะมีผลต่อการตกไข่หรือว่าการเป็นประจำเดือนในเพศหญิงค่ะ แต่ถ้าหากผลิตฮอร์โมนนี้มากเกินไปนะคะ ก็อาจจะเป็นหนุ่มหรือว่าเป็นสาวช้านั่นเองค่ะ แต่ถ้าต่อมนี้ถูกทำลายไปนะคะ ก็อาจจะเกิดเนื้องอกในสมอง หรือว่าอาจจะเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยเร็วกว่าปกตินั่นเองค่ะ
ต่อไปนะคะ ต่อมไทรอยด์ต่อมไทรอยด์เนี่ยเป็นต่อมไร้ท่อที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายของเราเลยค่ะ มีหน้าที่ผลิตฮอร์โมนไทรอกซิน จะช่วยการควบคุมการเผาผลาญและการเจริญเติบโตต่างๆในร่างกายของเรา แต่ถ้าหากมีการผลิตฮอร์โมนนี้มากเกินไป ก็ทำให้เกิดเป็นโรคคอพอกค่ะ แต่ถ้าหากมีการผลิตฮอร์โมนนี้น้อยเกินไป ก็จะทำให้ระบบเผาผลาญต่างๆ และการเจริญเติบโตต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยผิดปกติไปนั่นเองค่ะ
ต่อมพาราไทรอยด์เป็นต่อมไร้ท่อที่มีขนาดเล็กเท่าเมล็ดถั่วเขียว ดังนี้ค่ะ สำคัญในการควบคุมแคลเซียมของร่างกาย อยู่บริเวณด้านหน้าคอใกล้ลูกกระเดือก ทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนต่อมพาราไทรอยด์ การสลายของกระดูก เพิ่มการดูดซึมแคลเซียมของลำไส้ การกระตุ้นไต สำคัญในการแข็งตัวของเลือด การทำงานของหัวใจ การทำงานของกล้ามเนื้อ การส่งสัญญาณของระบบประสาท และการแข็งแรงของกระดูกและฟัน โรคที่เกิดจากต่อมพาราไทรอยด์ทำงานมากเกินไป ยกตัวอย่างเช่น กระดูกพรุน ปวดตามกระดูกและข้อ โรคที่เกิดจากต่อมพาราไทรอยด์ทำงานน้อยเกินไป ยกตัวอย่างเช่น ชาตามปลายมือปลายเท้า และกล้ามเนื้อกระตุก การดูแลและรักษา เพิ่มแคลเซียมและวิตามินดีให้เพียงพอ และตรวจสุขภาพประจำปีทุกปี เป็นต้นค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นต่อมไทมัสนะคะ ต่อมนี้จะอยู่บริเวณด้านหน้าทรวงอกหรือด้านหลังกระดูกหน้าอกบริเวณหน้าอกส่วนบนค่ะ ซึ่งต่อมนี้จะมีลักษณะเป็นคล้ายๆผีเสื้อค่ะ และเขาจะเปลี่ยนแปลงไปตามอายุค่ะ ทารกที่อยู่ในครรภ์ของมารดาต่อมไทมัสจะมีขนาดโตมากค่ะ และเมื่อเราคลอดออกมาแล้วอายุได้ประมาณ หก ปี ต่อมไทมัสเราก็จะโตที่สุดค่ะ และจะค่อยๆสลายหายไปค่ะ ต่อมนี้จะทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันค่ะ เนื่องจากเป็นส่วนหนึ่งของระบบน้ำเหลืองค่ะ หน้าที่หลักของต่อมไทมัสนะคะ ก็จะผลิตหรือพัฒนาเซลล์เม็ดเลือดขาวค่ะ ชนิด T เซลล์ซึ่งมีความสำคัญในการต่อสู้กับการติดเชื้อหรือโรคต่างๆด้วยค่ะ
ถึงตับอ่อนกันแล้วนะคะ ตับอ่อนแบ่งได้สองประเภทดังนี้ค่ะ ต่อมมีท่อและต่อมไร้ท่อค่ะ ต่อมมีท่อนะคะ จะทำหน้าที่สร้างน้ำย่อยเพื่อไปย่อยสารอาหารค่ะ ส่วนต่อมไร้ท่อนะคะ จะทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนอินซูลินและฮอร์โมนกลูคากอนค่ะ ซึ่งทำหน้าที่ ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ส่วนโรคที่พบในตับอ่อนนะคะ ก็จะมีตับอ่อนอักเสบ มะเร็งตับอ่อน และถุงน้ำในตับอ่อนค่ะ มาต่อกันที่ต่อมหมวกไตนะคะ ต่อมหมวกไตแบ่งเป็นสองส่วนดังนี้ค่ะ ชั้นนอกนะคะทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนกลูโคคอร์ติคอยด์นะคะ เป็นควบคุมเมแทบอลิซึมและการเผาผลาญในร่างกายค่ะ และฮอร์โมน มิเนอราโคคอร์ติคอยด์นะคะ ควบคุมความสมดุลของน้ำและเกลือแร่ในร่างกายค่ะ ส่วนชั้นในนะคะทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนอะดรีนาลิน ซึ่งมีผลจากการถูกกระตุ้นค่ะ เช่น การตกใจ การตื่นเต้นนะคะ และสร้างฮอร์โมนนอร์อะดรีนาลิน ซึ่งมีผลทำให้เส้นเลือดแดงที่ไปเลี้ยงอวัยวะใน การหดตัวและบีบตัวค่ะ ส่วนโรคที่เกี่ยวกับต่อมหมวกไตที่พบบ่อยจริงๆนะคะ ก็คือโรคแอนดิสันค่ะ เป็นภาวะต่อมหมวกไตทำงานไม่เพียงพอค่ะ และโรคคุชชิ่งนะคะ เป็นภาวะต่อมหมวกไตทำงานมากเกินไป ภาวะต่อมหมวกไตทำงานผิดปกติตั้งแต่กำเนิดและเนื้องอกในต่อมหมวกไตเนี่ยนะคะ อาการรุนแรงแตกต่างกันขึ้นอยู่กับชนิดของโรค
ค่ะ และระบบต่อมต่อไปก็คือต่อมเพศนั่นเองค่ะ ต่อมเพศนะคะก็จะแบ่งเป็นต่อมเพศชาย ต่อมเพศหญิงค่ะ ซึ่งเราจะมาพูดในเรื่องของต่อมเพศหญิงกันก่อนค่ะ ซึ่ง ต่อมเพศในเพศหญิงอ่ะเรียกว่ารังไข่ค่ะ หรือที่เรียกในภาษาอังกฤษก็คือ ovary ค่ะ ซึ่งมีหน้าที่เนี่ยเป็นเซลล์สืบพันธุ์ของเพศหญิงนะคะ และเพศหญิงก็ยังมีการสร้างฮอร์โมนที่เรียกว่าเอสโตรเจนด้วยค่ะ และฮอร์โมนตัวที่สองก็คือโปรเจสเตอโรนค่ะ ซึ่งฮอร์โมนพวกนี้นะคะจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงลักษณะต่างๆของเพศหญิง เช่น เกิดการแบบมีขนขึ้นตามรักแร้หรือว่าตามขาอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็จะมีความรู้สึกทางเพศ เต้านมก็จะมีการเจริญเติบโต สะโพกก็จะผายอีกด้วยค่ะ และต่อไปก็เป็นต่อมเพศในเพศชายค่ะ ต่อมเพศในเพศชายนะคะ เรียกว่าอัณฑะค่ะ ซึ่ง ในเพศชายเนี่ยจะมีการสร้างฮอร์โมนเหมือนกันค่ะ ซึ่งฮอร์โมนนะคะมีชื่อว่าเทสโทสเตอโรนค่ะ ซึ่งฮอร์โมนของเพศชายนี้จะทำให้เพศชายมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ นั่นก็คือเพศชายจะมีขนตามบริเวณต้นขารักแร้ และอวัยวะเพศค่ะทำให้เพศชายนะคะมีความต้องการทางเพศ และอีกอย่างนะคะ ก็ทำให้เพศชายเนี่ยมีกล้ามเป็นมัดๆ มีขนขึ้นตามแขนอีกด้วยค่ะ ยังไม่จบนะคะทุกคน มันยังมีโรคที่เกี่ยวกับต่อมเพศอีกค่ะ โรคที่เกี่ยวกับต่อมเพศ เช่น เริมค่ะ หรือจะเป็น หนองใน หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนน่าจะรู้จักค่ะ นั่นก็คือซิฟิลิสค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ พี ซี โอ เอส นั่นเองค่ะ